เฉลยแบบฝึกคณิตศาสตร์ป .2 เล่ม 1 แบบฝึกหัดที่ 5.8 หน้าที่ 154 ถึง 156 เรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ 10 20 30 40 50 60 70 80 และ 90 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 5.8 การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ 10 20 30 ไปจนถึง 90 นะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ8คูณ1ได้เท่ากับเท่าไหร่ ดูในแม่สูตรคูณแม่ 8 นะคะ8คูณ1เท่ากับ 8 ค่ะ บรรทัดที่ 2 ค่ะ8คูณ10 ค่ะ เราดูตัวเลขเห็นไหมคะ มี 0 อยู่ในหลัก 10 นะคะ ได้คำตอบเหมือนเดิม แต่เพิ่มเป็นหลัก 10 นะคะ คำตอบก็คือ8คูณ10 เท่ากับ 80 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 4คูณ2เท่ากับ 8 ค่ะ จากสูตรคูณแม่ 4 นะคะ คำตอบเหมือนเดิมค่ะ แต่เราเพิ่มเป็นหลัก 10 นั่นเองนะคะ4คูณ2เท่ากับ 8 เติม 0 ในหลัก 10 4คูณ20 เท่ากับ 80 ค่ะ ข้อที่ 3 9คูณ1ดูสูตรคูณแม่ 9 นะคะ9คูณ1เท่ากับ 9เมื่อคูณกับหลัก 10 ค่ะ9คูณ10 เติม 0 เข้าไป 1 ลูก คำตอบได้เท่ากับ 90 ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เราเติม 0 ในหลัก 10 เข้าไปค่ะ ข้อที่ 4 2คูณ3ดูในสูตรคูณแม่ 2 นะคะ2คูณ3เท่ากับ 6 ค่ะ เมื่อเราคูณในหลัก 10 2คูณ30 คำตอบก็คือ 60 ค่ะ ข้อที่ 5 3คูณ4ดูสูตรคูณแม่ 3 นะคะ3คูณ4เท่ากับ 12 เมื่ออยู่ในหลัก 10 3คูณ40 คำตอบที่ได้คือ 120 ค่ะ ข้อที่ 6 5คูณ6ได้เท่ากับเท่าไหร่ ดูในแม่สูตรคูณแม่ 5 นะคะ5คูณ6เท่ากับ 30 ค่ะ เมื่อเราคูณกับหลัก 10 นะคะ5คูณ60 คำตอบที่ได้คือ 300 ค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ6คูณ3ดูในตารางสูตรคูณนะคะ6คูณ3เท่ากับ 18 ค่ะ เมื่อคูณกับหลัก 10 6คูณ30 เท่ากับ 180 ค่ะ ข้อที่ 8 7คูณ5 7คูณ5ดูในตารางสูตรคูณแม่ 7 นะคะ7คูณ5เท่ากับ 35 เมื่อคูณกับหลัก10 7คูณ50เท่ากับ350นะคะ ข้อที่9 5คูณ8ค่ะ ดูสูตรคูณแม่5 5คูณ8เท่ากับ40ค่ะ เมื่อคูณกับหลัก10ค่ะ50คูณ80จะได้คำตอบเท่ากับ400นะคะ ข้อที่10 4คูณ9ดูสูตรคูณแม่4นะคะ4คูณ9เท่ากับ36ค่ะ เมื่อเราคูณในหลัก10 40คูณ9จะได้คำตอบเท่ากับ360ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เมื่อตัวเลขเหมือนเดิม แต่เพิ่มศูนย์ในหลัก10เข้าไป คำตอบก็จะเพิ่มตามไปด้วยนะคะ ข้อที่11ค่ะ8คูณ3ดูสูตรคูณแม่8นะคะ8คูณ3เท่ากับ24ค่ะ เมื่อเติมเป็นหลัก10กลายเป็น80คูณ3คำตอบที่ได้คือ240ค่ะ ข้อที่12 9คูณ7ดูสูตรคูณแม่9นะคะ9คูณ7เท่ากับ63ค่ะ เมื่อเติม0ในหลัก10เข้าไป90คูณ7จะได้เท่ากับ630นะคะ โจทย์ปัญหาการคูณนะคะ แก้วตาเก็บเงินใส่กระปุกออมสินวันละ10บาท เมื่อครบ5วันจะมีเงินกี่บาท เรานำตัวเลขในโจทย์มาเติมในช่องว่างนะคะ10คูณด้วย5คำตอบที่ได้คือ5คูณ1ได้5ค่ะ เติม0หลัก10เข้าไปได้50นะคะ แก้วตามีเงินในกระปุกออมสินทั้งหมด50บาทค่ะ ต้นกล้าซื้อลูกแก้วราคาลูกละ2บาทจำนวน50ลูก ต้นกล้าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เรานำเลข2ในโจทย์มาเติมในช่องว่าง2คูณด้วย50วิธีคิดนะคะ2คูณ5เท่ากับ10ค่ะ เติม0เข้าไปอีก1ลูก เป็น100นะคะ ดังนั้นต้นกล้าต้องจ่ายเงินทั้งหมด100บาทค่ะ ข้อที่3เรานำตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้มาเติมลงในช่องว่างเลยนะคะ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2จำนวน4ห้อง ห้องละ20คน เรานำเลข4มาคูณด้วย20ค่ะ วิธีคิดค่ะ4คูณ2เท่ากับ8ค่ะ เติม0เข้าไปในหลัก10นะคะ คำตอบที่ได้เท่ากับ 80 ค่ะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 80 ดังนั้นมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทั้งหมด 80 คนค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ พ่อเรียงกระถางต้นไม้เป็นแถว 9 แถว แถวละ 10 กระถาง พ่อเรียงกระถางต้นไม้ทั้งหมด เอาตัวเลขใส่ลงไปเลยนะคะ 9 คูณด้วย 10 ค่ะ ได้เท่ากับ 919 นะคะ เติม0หลัก 10 เข้าไปจะได้ 90 ดังนั้นพ่อเรียงกระถางต้นไม้ทั้งหมด 90 กระถางค่ะ ข้อที่ 5 ใบบัว ช่วยครูทับทิมจัดดอกไม้ใส่แจกัน 5 ใบ ใบละ 20 ดอก เรานำตัวเลขเติมลงในช่องว่างค่ะ 5 คูณด้วย 20 ค่ะ 5 คูณ 2 ได้ 10 เติม0ในหลัก 10 เพิ่มเข้าไป ดังนั้น 5 คูณ 20 เท่ากับ 100 นะคะ ใบบัวช่วยครูทับทิมจัดดอกไม้ทั้งหมดได้ 100 ดอกนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ขุนแบ่งลูกอมให้เพื่อน 30 คน คนละ 6 เม็ด นำตัวเลขเติมลงไปในช่องว่างนะคะ 30 คูณด้วย 6 ค่ะ 6 3 18 นะคะ เติม0ในหลัก 10 เข้าไป ได้คำตอบเท่ากับ 30 คูณ 6 เท่ากับ 180 ค่ะ ดังนั้นขุนแบ่งลูกอมให้เพื่อนทั้งหมด 180 เม็ดค่ะ ข้อที่ 7 ต้นกล้าสะสมสแตมป์ได้ 40 แถว แถวละ 8 ดวง ต้นกล้าสะสมสแตมป์ได้ทั้งหมด 40 คูณด้วย 8 นะคะ คำตอบก็คือ 8 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะ 32 นะคะ เติม 0 เข้าไปในหลัก 10 40 คูณ 8 เท่ากับ 320 นะคะ ดังนั้นต้นกล้าสะสมสแตมป์ได้ทั้งหมด 320 ดวงค่ะ จบแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ